สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้เราก็กลับมาติวกันต่อในภารกิจเก็บศัพท์ท้องถิ่นกทมตำรวจ ในวันที่ สิบหก แล้วนะคะ เหลืออีก สี่ วันเราก็จะทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งพี่ก็ตั้งใจทำให้สำเร็จในเดือนนี้เนาะดังนั้นใครที่อยู่ติวด้วยกันมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ส่งอีโมจิรูปหัวใจรัวๆได้เลยว่าเราจะอยู่กันถึงวันที่ ยี่สิบ ในวันนั้นพี่ก็จะมีรางวัลให้น้องๆห้าคนด้วยนะคะ เป็น อีบุ๊กไปติวกันในภารกิจต่อไปที่เป็นภารกิจติว เก่งภาษาอังกฤษจากหนังภาพยนตร์นะคะน้องอันนั้นก็จะคัดมาแล้วนะคะ หนังภาพยนตร์ที่พี่ไอชาทำเป็น category ด้วยนะคะ ว่าประเภทไหน เช่นประเภท comedy ประเภท action นะคะ ประเภทหลอนแบบว่าเป็น horror เป็นแบบว่าแนวเขย่าขวัญ ก็คือมีหลายแบบนะคะ แบ่งมาแล้วเลือกมาแล้ว เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษแบบสนุกๆบ้างนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก เรามาดู Quick Quiz กันเลยนะคะน้องก่อนอื่นให้น้องๆลองตอบคำถามตรงนี้ด้วยตัวเองนะคะ ลองคิดก่อนว่าจะตอบอะไรนะคะ The government provided a dot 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 to farmers to help them transition to more eco-friendly methods of agriculture. Choice นะคะน้องๆ A. Stomach ache B. Sustainability C. Spokesman and D. Subsidy บอกเลยว่าบางศัพท์ยากนะคะน้องบางศัพท์ยาก ก็จะมีทั้งง่ายปานกลางแล้วก็ยากอยู่ในนี้นะคะน้องดังนั้นให้เราเนี่ยตอบในใจก่อน แล้วไปดูเฉลยตอนท้ายคลิปนะคะว่าตอบตรงกันกับพี่ไอชาไหมนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาเริ่มเก็บศัพท์กันต่อในวันที่ สิบหก นะคะคำที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ถึงคำที่ สี่ร้อย แล้วนะคะน้องเป้าหมายเราคือ หกร้อย นะ ตอนนี้เราก็มาไกลแล้วนะคะ ก็สู้กันต่อ สามร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะน้อง specific specific เป็น adjective นะคะน้อง อันนี้พี่ให้ข้อสังเกตเวลาที่หนูเห็นลงท้ายด้วย ic นะคะ ให้รู้เลยว่ามันคือ adjective นะคะ เวลาที่หนูเห็น ลงท้ายด้วย ic เนาะ มีคำไหนอีกที่ลงท้ายด้วย ic น้องสามารถเม้นคุยกับพี่ไอชาได้นะคะ แบบว่าขอแสดงความคิดเห็นหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ หรืออยากมีส่วนร่วมในการเรียน เม้นบอกได้เลย มาทีนี้นะคะ ความหมายก็คือเฉพาะเจาะจง specific นะคะ particular หรือคำว่า precise นะคะ ก็คือเฉพาะเลยชัดเจนว่าอันนี้ ตัวอย่างนะคะน้อง She gave specific instructions for the project. เธอให้คำแนะนำที่เฉพาะเจาะจงสำหรับโครงการนี้ ซึ่งถ้ามันไม่เฉพาะเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าทั่วไป ก็คือคำว่า general นะคะทั่วไปเนาะแต่ specific เจาะจงไปเลย ต่อไป สามเจ็ดเจ็ด นะคะน้องคำว่า spokesman spokesman คำนี้นะคะ เคยเจอหรือเปล่าเอ่ยคำนี้เป็นคำกลางๆ medium นะคะ ความยากอยู่ในระดับ medium spokesman ก็คือโฆษกตัวแทนนะคะน้องที่มีหน้าที่ออกมาพูดอะไรบางอย่างนะคะ representative แบบนี้ ตัวอย่างบอกว่า the spokesman addressed the media about the new policy โฆษกเนี่ยได้กล่าวกับสื่อเกี่ยวกับนโยบายใหม่ด้วยนะคะ ดังนั้นอันนี้เขาก็เป็นเหมือนหน้าที่ของเขาที่ต้องออกมาสู้กับสื่อนะคะ แบบว่าเป็นตัวแทน spokesman representative ต่อไป สามเจ็ดแปด นะคะน้องคำว่า stable อันนี้ออกข้อสอบนะคะ มาแล้วคำว่า stable ก็คือมั่นคงเสถียรนะคะ เหมือนคำว่า steady นะคะ steady หรือคำว่า secure นะคะคำนี้ด้วย ถ้าไม่มั่นเนี่ย ไม่มั่นคงก็คือ unstable อันนี้เราน่าจะเคยเห็นนะคะ เราลองดูตัวอย่างของ stable หน่อยสิ The economy has remained stable over the past year ค่ะตัวอย่างบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมั่นคงมากเลยในช่วงปีที่ผ่านมานะคะน้อง stable ดังนั้นอันนี้ก็ไปใช้ได้นะคะ ทั้งในแง่ของการเมืองเศรษฐกิจสังคมเนาะ ต่อไป สามเจ็ดเก้า ค่ะน้องคำว่า standardize เป็น verb แปลว่าทำให้เป็นมาตรฐานเดียวทำให้เหมือนกันนะคะ We need to standardize our procedures across all departments เราเนี่ยจำเป็นต้องทำให้กระบวนการของเราเนี่ยมีมาตรฐานในทุกแผนกนะคะ ต้องเหมือนกันสิ ต้องแบบว่าไม่ใช่แผนกนั้นได้อภิสิทธิ์นะคะ ต้องเหมือนกัน ต้องมีมาตรฐานเท่ากันนะคะ normalize หรือ standardize นั่นเองนะคะ ตัวนี้อ่ะทำให้น้องๆเห็นตัวใหญ่ขึ้น ส่วนคำที่ตรงข้ามคือคำว่า vary นะคะ vary เนี่ยแปลว่าทำให้หลากหลาย ไม่ได้แปลว่าทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะคำนี้ V A R Y ไม่ใช่ V E R Y นะคะ อันถ้าเป็น V E R Y มันจะคือ very แต่อันนี้คือ vary นะคะน้องๆเหมือนรายการ variety show อะไรเงี้ยน้องน่าจะเคยได้ยินคำว่า variety ก็คือหลากหลายเนาะก็จะแบบเชิญแขกคนนู้นคนนี้มาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า vary ตัวนี้เป็นคำกริยาเนาะโอเค ต่อไป สามแปดศูนย์ ค่ะคำว่า stimulate คำนี้ก็เคยออกข้อสอบแล้ว แปลว่ากระตุ้นนะคะน้องกระตุ้น เช่น the new policy will stimulate economic growth The new policy ก็คือนโยบายใหม่ จะไป stimulate ก็คือกระตุ้น economic growth ก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะน้อง ไปกระตุ้นเลย น้องบอกว่าช่วยมีสักทีเถอะ new policy ที่จะมากระตุ้นใช่ไหมคะ ต่อไป สามแปดหนึ่ง คำนี้ stomach ache นะคะ ปวดท้องเนาะตัวนี้เจอคำว่า ache รู้เลยว่าแปลว่าเจ็บปวดนะคะน้อง stomach ache น้องๆทราบคำอื่นนอกจากคำนี้ไหมที่แปลว่าปวดอะไรบางอย่างนะคะ เม้นแชร์กันได้ จะได้เรียนร่วมกันนะคะ เพื่อนๆคนอื่นเขาก็ได้รู้ด้วยเนาะ Okay, he stay home because of a severe stomach ache. เขาอยู่บ้านเพราะปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะเจ็บท้องมากไม่ไหวแล้วนะคะ ต่อไป สามแปดสอง คำว่า strategic strategic คำนี้นะคะ ก็เจอบ่อยเหมือนกัน เวลาที่พูดถึงแผนงานของบริษัทขององค์กร จะต้องมียุทธศาสตร์นะคะ กลวิธีเราบอกยุทธวิธีหรือเปล่านะคะ พลังภายใน ไม่ใช่เนาะก็คือยุทธศาสตร์ They developed a strategic plan for the project. พวกเขาได้พัฒนาแผนยุทธศาสตร์สำหรับโครงการนะคะน้อง strategic วันนี้เป็น adjective ถ้าเป็นคำนามเราใช้คำว่า strategy นะคะน้อง strategy ออกเสียงตามกันได้เลยนะ ยุทธศาสตร์นะคะน้องตัวนี้ เขาบอกว่าอะไรเอ่ยตัวอย่างบอกว่า A successful business requires a solid strategy. A successful business ก็คือธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้น ต้องการกลยุทธ์ เราบอกว่ายุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ที่มัน solid แปลว่ามั่นคง คือต้องชัดเจนอะต้องมี strategy ชัดเจน ไม่กำกวม รู้ว่าต้องทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัว strategy ก็สำคัญเพื่อไปถึงเป้าหมายเนาะ ต่อไป สามแปดสี่ คำว่า subsidize น้องๆค่ะ subsidize เป็น verb แปลว่าอุดหนุนสนับสนุนทางการเงิน ถ้าเมื่อกี้เราเจอ subsidy นะคะน้องในตัว quick quiz subsidy ก็คือเงินอุดหนุนเงินที่มาสนับสนุนให้ทำอะไรบางอย่างนะคะ ในที่นี้ถ้าเป็น verb ก็คือใช้ I Z E แบบนี้นะคะน้อง subsidize support นะคะ ในด้านของ finance ก็คือเรื่องของการเงินต่างๆ เช่น The government will subsidize the cost of education บอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะจะทำอะไรเลย ช่วยอุดหนุนค่าใช้จ่ายเรื่องการศึกษานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ต่อไป สามแปดห้า คำว่า substantiate นะคะ substantiate คืออะไรเอ่ยตัวนี้เคยเจอไหม แปลว่า confirm นะคะน้องพิสูจน์ยืนยันให้ชัด ตัวอย่างบอกว่า they need evidence to substantiate their claims พวกเขาต้องการ evidence นะคะคำศัพท์นี้ควรรู้ไฮไลท์ไว้นะคะน้อง แปลว่าหลักฐาน ต้องการหลักฐานเพื่อยืนยันคำกล่าว หรือข้ออ้างของพวกเขานะคะคำว่า claims แปลว่าคำข้ออ้างหรือสิ่งที่เขากล่าวนะคะ เหมือนว่าสมไปขึ้นศาลน่ะก็ต้องมีหลักฐานมา substantiate มา confirm มา validate นะคะคำพวกนี้นะเป็นคำที่ควรรู้นะคะ ก็คือมาพิสูจน์ว่าจริงนั่นเอง โอเค ต่อไป สามแปดหก successful successful คำนี้น้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือประสบความสำเร็จนะคะ ยกตัวอย่างบอกว่า she was successful in achieving her goals. She was successful เวลาเราใช้ successful เราต้องใช้หลัง verb to be นะคะ ถ้าเป็นปัจจุบันก็เป็น is am are ในที่นี้เราพูดถึงอดีตว่าเธอเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ บรรลุเป้าหมายต่างๆแล้วนั่นเอง สามแปดเจ็ด คำว่า summarize summarize คือให้สรุปนะคะ สรุปงานหรือสรุปอะไรสักอย่าง เช่น please summarize the main points of the report. กรุณาช่วยสรุปประเด็นหลักของรายงานหน่อยสิ Please summarize the main points นะคะ points ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจุดนะคะ แปลว่าประเด็นเนาะสามแปดแปด คำว่า support ตัวนี้ต้องรู้อยู่แล้ว แปลว่าสนับสนุน หรือการสนับสนุนนะคะ น้องคำนี้เจอบ่อยนะ They support the new policy. พวกเขาสนับสนุนนโยบายใหม่ เห็นด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไป สามแปดเก้า คำว่า surpass นะคะ surpass คือว่ามันเกินนะคะ หรือมันดีกว่าที่คิดไว้ เช่น her performance surpassed our expectations เราพูดถึงการแสดงของเธอเนี่ยมันเกินที่เราคาดหวังไปมากนะคะ surpassed our expectation ดังนั้นคำนี้นะคะ แปลว่าเกินเลย ดีเกินนะคะน้อง ต่อไป สามเก้าศูนย์ suspicious เฮ้ย อันนี้เราบอกว่ามันน่าสงสัย มันไม่ชอบมาพากลเป็นไงเลย suspicious นะคะ ตัวอย่างบอกว่า he looked suspicious when asked about the missing items. ก็คือเขาดูโลกมากตอนที่เขาเนี่ยถามเกี่ยวกับของที่หายไปแปลว่ายังไงเลย เขาอาจจะแบบมีพิรุธเขาอาจจะแบบโกหกอยู่นะคะน้องนั้นคำว่า suspicious น่าสงสัยนะคะ ต่อไป สามเก้าหนึ่ง sustain Sustain นะคะน้องคำนี้ก็เจอเวลาที่เราพูดถึง sustainable นะคะเนี่ยตระกูลนี้นะคะเหมือนกันความหมายของมันจะอยู่เทือกเดียวกันก็คือว่าทำให้ยั่งยืนรักษาไว้คงไว้ เอา sustain ก่อนนะคะ sustain บอกว่า the company needs to sustain its current growth บริษัทต้องสนับสนุนการเติบโต เราบอกว่าของบริษัทในปัจจุบันไว้ คือว่าตัวเองเติบโตมาขนาดนี้แล้วก็ต้องรักษาความมั่นคงของตัวเองไว้ก่อนนะคะ อ้าวนึกถึงอะไรเลยน้องหมองบอกนกนึกถึง The Icon เลย นะคะ ไม่รู้ละเขาจะคง sustain ธุรกิจนั้นได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามัน ผิดหลายอย่างเนาะ โอเค สามเก้าสอง sustainable ยั่งยืนคงอยู่ได้นะคะน้องก็เหมือนคำว่า ตัว maintainable หรือ eco friendly นะคะ เราอาจจะใช้ในแง่ของเชิงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่ามันยั่งยืนมันดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะน้อง They focus on sustainable development practices พวกเขามุ่งเน้นไปที่แนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ก็คือให้ความสำคัญ กับการพัฒนาแบบยั่งยืน ไม่ใช่พัฒนาตอนนี้แล้วก็ทำไมเลย <laughs> แต่สร้างความเสียหายมหาศาลในอนาคตมันก็ไม่ดีเนาะ สามเก้าสาม คำว่า synthesize synthesize น้องๆ สังเคราะห์นะคะ เคยเจอในข้อสอบ reading อ่ะน้องๆ ที่เขาพูดถึงสารสังเคราะห์เนาะ แต่ว่าเวลาที่เราเจอศัพท์ยากเนี่ย มันก็จะมีบริบทข้างเคียงเป็นคล้ายๆกับขยายความใช้ภาษาที่ง่ายขึ้น เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจนะคะ ใครที่อยู่ติวกันในกลุ่มท้องถิ่นหนูจะเห็นว่าพี่เนี่ยก็ได้เอาบทความมากมาย ยี่สิบ กว่าเรื่อง นะคะ ไปให้น้องๆได้ฝึกอ่าน ซึ่งเวลาเราเจอศัพท์ยากอ่ะ มันก็จะไม่ได้แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย มันจะมี context มาอธิบายนะคะน้อง เราไปดูตัวอย่างกัน We need to synthesize the data from different sources เราเนี่ยต้องสังเคราะห์ข้อมูล อันนี้พูดถึงสังเคราะห์ข้อมูลนะคะน้อง จากแหล่งต่างๆ synthesize นะคะ ต่อไปคำว่า system ตัวนี้ต้องรู้อยู่แล้ว คือระบบ นะคะ ถ้าเป็นโครงสร้างก็คือ structure นะคะ ตัวอย่างบอกว่า the new system will improve efficiency ระบบใหม่เนี่ยจะปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีขึ้น สามเก้าห้า talented นะคะ มีพรสวรรค์เหมือนคำว่า gifted นะคะ เราบอกว่าไม่ได้แปลว่าของขวัญนะ เราบอกว่าคนไทยจะเรียกแบบมันจะมีห้องเรียนใช่ไหมน้องที่แบบเด็กเก่งเราเรียกว่าห้อง gifted ใช่ไหมซึ่งก็คือคำว่า gifted หรือ skilled ก็คือมีพรสวรรค์มีทักษะเก่งนั่นเอง ตัวอย่างนะคะน้อง she is a talented musician เธอเป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์มากนะคะ เป็นต้น ต่อไปอีก ห้า คำสุดท้ายนะคะ สามเก้าหก คำว่า task task คืองานหรือภารกิจที่ได้รับมอบหมายไว้นะคะน้องๆ เหมือนถ้าเป็นหน้าที่ก็คือ duty หรือ assignment ก็คือสิ่งที่ได้รับมอบหมายมา ตัวอย่างนะคะ Completing this task is important for the project. การทำงานนี้ให้เสร็จสมบูรณ์เป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับ project ดังนั้น completing ในที่นี้ใส่มาเป็น gerund นะคะ แปลว่าการหรือความจุดๆ ใครที่อยากเรียน grammar นะคะ น้องๆพี่ไอชาได้ทำ grammar ไว้เหมือนกัน หนูสามารถไปติวเรื่อง gerund infinitive participle ย้อนหลังได้ ในเล่มที่เป็นน้องแมวนะคะ น้องที่เป็น grammar สิบ เรื่องต้องรู้เพื่อติวสอบราชการนะคะ พี่โพสต์ไว้ทาง YouTube หนูสามารถกดเข้าไปติวฟรีได้เลยนะคะ ข้อ สามเก้าเจ็ด คำว่า tax แปลว่าภาษีเนาะ The government collects taxes to fund public services. รัฐบาลเก็บภาษีก็คือ collects taxes นะคะ เพื่อ fund public services ก็คือจัดสรรงบประมาณสาธารณะ ดังนั้นรัฐบาลมีหน้าที่เก็บภาษี เก็บภาษีภาษาอังกฤษเรียกว่า collects taxes ทีนี้มีคำหนึ่งที่พี่ใส่มาให้คำว่า duty น้องคงสงสัย อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่า duty แปลว่าหน้าที่ไง แล้วทำไม duty มาโผล่ตรงนี้ด้วย duty ยังแปลว่าภาษีได้ด้วยเหมือนกันนะคะน้อง เวลาที่เราไปที่สนามบิน airport มันจะมีโซนที่เรียกว่า duty free นะคะ duty free ไม่ได้แปลว่าโซนที่คนไม่มีหน้าที่ไม่ใช่ duty free หมายถึงเป็นโซนที่ขายของปลอดภาษีนั่นเองนะคะ ไม่มีภาษีนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ duty free นะคะ โอเค ต่อไป สามเก้าแปด คำว่า technological technological นะคะ กับ technology นะ อันนี้เหมือนกัน ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆ เช่น they use the latest technological innovations พวกเขาเนี่ยใช้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลย คำว่า latest เนี่ยแปลว่าล่าสุด ใหม่สุดนะคะ และ สามเก้าเก้า บอกว่า advances in technology have changed the way we live แปลว่าอะไรก็คือความก้าวหน้าในเทคโนโลยีนะคะน้องได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเราไปเลย ซึ่งก็จริงนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะน้องคือคำว่า temple นะคะคำว่า temple เดี๋ยวเราลองดูซิว่าน้องๆทราบหรือเปล่า temple คือที่ไหนเอ่ย วัดศาสนสถานนะคะน้อง ส่วนคำที่ให้มาคือคำว่า shrine ในที่นี้คือศาลเจ้านะคะน้องศาลเจ้า We visited a temple during our trip. We visited a temple during our trip. เราเนี่ยได้ไปเยี่ยมชมวัดนะคะ ศาสนสถานในระหว่างการเดินทางเนาะ ส่วนใหญ่เวลาพูดถึง temple จะพูดถึงศาสนาพุทธกับฮินดูนะคะ เป็นแนวนี้เนาะ ถ้าเป็นโบสถ์เราก็เรียกว่า church ใช่ไหม ถ้าเป็นโบสถ์ของยิวเราก็มีคำหนึ่งเรียกว่า synagogue ถ้าเป็นมัสยิดนะคะ ก็เป็น masjid นะคะ มันก็มีศัพท์เรียกแตกต่างกันออกไป หรือเขาอาจจะใช้คำว่า mosque ที่แปลว่าสุเหร่าอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มีเยอะแยะมากมายเนาะ วันนี้เราก็ครบแล้วนะคะน้องจนถึงคำที่ สี่ร้อย เก่งมากเลยนะคะ เราไปดู quick quiz ของเรากันว่าน้องตอบอะไรกันมานะคะ ตึง โอเค this one. The government provided a dot dot to farmers to help them transition to more eco-friendly methods of agriculture. คำศัพท์ที่ควรรู้ก็คือ government รัฐบาล provided เป็น verb ช่องสองแปลว่าให้ไปแล้วนะคะ ให้อะไรกับชาวนา เพื่อช่วยให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนผ่านมาทำ agriculture ก็คือเกษตรกรรมนะคะน้องที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม eco friendly methods ใช้วิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการทำการเกษตรมากขึ้น more นะคะงั้นตรงนี้น้องๆเขาให้อะไรรัฐบาลต้องให้เงินอุดหนุนภาษาอังกฤษใช้คำว่า subsidy นะคะน้องเงินอุดหนุนตัวนี้งั้นหนูตอบ subsidy นะคะตอบตัวนี้เลยอ่ะชัดๆแบบนี้ subsidy นะคะข้อ A stomach ache ปวดท้องนะคะ B sustainability ความยั่งยืนนะคะน้อง C spokesman คือโฆษกตัวแทนนะคะ ดังนั้นข้อนี้หนูต้องตอบ subsidy นะคะ อาจจะยากหน่อยเนาะในข้อนี้วันที่ สิบหก นะคะคำถามนี้นะคะ choice คำที่ง่ายจะคือคำว่า stomach ache คำที่กลางๆ คือคำว่า spokesman กับ sustainability ส่วนคำที่ยากนะคะ ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใน dictionary ของเรามาก่อน คือ subsidy นะคะ วันนี้เราเจอคำนี้แล้ว แล้ววันหลังเนี่ยเราอยากจะบอกว่าเราได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล เราก็สามารถพูดได้ว่า the government provided a subsidy to me หรือ to ใครนะคะ to my family to ดังนั้นเราก็สามารถ adapt นะคะ ประยุกต์ประโยคที่พี่ไอแช่นำมานะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือเวลาที่เราต้องการจะแบบ discuss ประเด็นทางการเมืองกับคนอื่นนะคะ subsidy เงินอุดหนุนก็เป็นคำหนึ่งที่เราเอาไปใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นคำที่ดีกว่าแค่คำว่า money ถูกไหม โอเค วันนี้นะคะน้องๆขอบคุณมากที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะน้องจนถึงวันที่ สิบหก แล้ว เราอยู่กันยาวๆถึงวันที่ ยี่สิบ เลยนะ วันนั้นที่ไอชาจะ มีไฟล์ให้น้องห้าคนนะคะที่อยู่ติวด้วยกันมา พี่จะแจ้งอีกทีว่าส่งไฟล์ให้เมื่อไหร่ แต่ว่าจะล็อกไว้เลยว่ามีน้องผู้โชคดี ห้า คนที่ติว จบด้วยกัน ห้า คนแรกเนาะที่แบบว่า Facebook มาบอกพี่นะคะ ที่แบบส่ง message มาหาทาง Facebook เนาะ โอเค แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะน้องๆก็ ค่อยๆติวไปนะคะ ไม่อยากกดดันน้องๆเนาะขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเราเจอกันในวันถัดไปนะคะ ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ